สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆวันนี้มาในเมนูแกงจืดหมูสับใส่เต้าหู้ค่ะ และวันนี้มาพร้อมกับวิธีการทำที่ง่ายๆ และแถมอร่อยแบบสุดๆเลย วันนี้จะมีวัตถุดิบอะไรยากหรือเปล่า วัตถุดิบเยอะไหม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือแครอทค่ะ แอดมินก็หั่นมาเป็นแว่นๆแบบนี้ ต่อด้วยขึ้นช่ายหั่นท่อนค่ะ แล้ววันนี้ก็จะใส่เป็นผักกาดขาวด้วย ล้างแล้วก็หั่นมาเรียบร้อยเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปใส่เป็นวุ้นเส้นด้วยค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเต้าหู้ มีเป็นสาหร่ายค่ะ วันนี้แกงจืดแบบครบรสครบเครื่องค่ะ เพื่อความอร่อยมากยิ่งขึ้นก็จะใส่เป็นเห็ดหอม ล้างแล้วก็แช่น้ำแล้วก็หั่นมาเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะนำไปแช่น้ำก็ล้างด้วยนะคะ ต่อไปมาตำสามเกลอค่ะ มีกระเทียม มีพริกไทย มีรากผักชีค่ะ ตำให้ละเอียดค่ะ ก็จะได้เป็นสามเกลอ ปริมาณก็ง่ายๆเลยค่ะ เอาที่เท่าๆกัน ความละเอียดของสามเกลอก็ตามนี้เลย ต่อด้วยเตรียมเป็นหมูสับ ใส่ผงปรุงรสเล็กน้อย แล้วก็ใส่สามเกลอลงไป จากนั้นก็คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันก็จะได้มาหน้าตาแบบนี้เลยนะ จากนั้นสาหร่าย แอดมินก็จะเอาสาหร่ายไปคลุกเคล้ากับหมูสับด้วย ก็คือสาหร่ายเนี่ยไม่ได้ใส่ไปในต้มจืด แต่สาหร่ายจะเอาใส่ไปในหมูสับนะ จากนั้นก็จะปั้นหมูสับที่ผสมต่างๆนะนะให้เป็นก้อนๆค่ะ ก็จะได้มาเป็นก้อนๆคล้ายๆลูกชิ้นแบบนี้เลย ต่อไปมาเริ่มต้มจืดกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งหม้อ จากนั้นก็ให้ใส่ผงปรุงรสแบบก้อนลงไปหนึ่งก้อนค่ะ แล้วก็ใช้ไฟแรงเลย ตั้งไปจนกว่าน้ำจะเดือดจัดๆค่ะ พอน้ำเดือดจัดๆเปิดฝาหม้อมา จากนั้นให้เราใส่หมูก้อนที่เราได้ผสมไว้เป็นก้อนๆ ปั้นเป็นก้อนๆแบบนี้นะ ใส่ลงไปค่ะ เดี๋ยวพอหมูเริ่มสุกหมูก็จะคายเป็นฟองแล้วก็เป็นน้ำมันออกมานะคะ ก็มันช้อนออกให้หมดค่ะ เพื่อน้ำแกงจืดของเราจะได้ใสค่ะ ต่อด้วยใส่แครอทลงไป ปรุงรสชาติด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลทรายค่ะเล็กน้อยเท่านั้น จากนั้นก็ตามด้วยเกลือค่ะ ใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักกาดขาวค่ะ ใส่ลงไป ในส่วนของผักกาดขาวถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็สามารถที่จะใช้เป็นกะหล่ำปีก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เตรียมฝาหม้อมาปิดค่ะ เพื่อที่จะรอให้กลับมาเดือดอีกหนึ่งรอบค่ะ น้ำแกงก็เดือดแล้วเปิดฝาหม้อมาให้เตรียมเป็นวุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ ต่อไปใส่เต้าหู้ลงไปค่ะ ตั้งน้ำแกงไปสักแป๊บหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมเป็นขึ้นช่ายค่ะ เราจะใส่ขึ้นช่ายในตอนท้ายค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่ขึ้นช่ายลงไป และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำต้มจืดเต้าหู้หมูสับค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำอาหารวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ